ดูบรรยากาศเวทีการเปิดรับฟังความเห็น การเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งก็ผ่านมากว่า 3 ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
มีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายทีเดียว ติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพิภูคุณอรการค่ะเรียกได้ว่าที่ทำเนียบรัฐบาลบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ ฝ่ายเห็นต่างนั้นก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลนั้นสามารถที่จะแก้ไขกฎหมายอย่างเร่งด่วนได้ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของพลังงาน ส่วนฝ่ายของกระทรวงพลังงานเองนะคะ ก็มองว่าไทยนั้นถึงขั้นวิกฤตในเรื่องของการขาดแคลนพลังงานแล้ว ดังนั้นเป็นเรื่องที่รอเวลาไม่ได้ค่ะ หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการเปิดเวทีรับฟังความเห็นเดินหน้าประเทศไทย เพื่อความมั่นคงทางพลังงานที่ยั่งยืน ยืนยันความจริงใจของรัฐบาลในการรับฟังความเห็น และก็จะนำผลสรุปในวันนี้รายงานตรงต่อนายกรัฐมนตรีสำหรับตัวแทนที่เชิญเข้าร่วมในวันนี้นะคะมีทั้งตัวแทนจากกระทรวงพลังงาน ภาคเอกชน ภาคประชาชน สปช สนช ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด รูปแบบของการเสวนาวันนี้จัดเวทีแบ่งเป็น2ฝ่ายค่ะฝ่ายของเครือข่ายภาคประชาชนปฏิรูปพลังงานมี 4 คนขึ้นเวที ได้แก่คุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นางสาวรสนาโตศิตระกูล สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ดร.นพ.สัตยาไสยวิศวกรอาวุโส และหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนะคะ ส่วนตัวแทนของฝ่ายรัฐมี 4 คนนะคะ มีนายบรรยงพงษ์พาณิชย์คณะกรรมการนโยบายกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ นายมนูญสิริวัลผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน นายสิริพงศ์สุภกิจจานุสรณ์นักวิชาการอิสระด้านกฎหมาย และนายคุรุจิตนาครทัพ โดยมีนายอภิรัตน์หานพิชิตวณิชเป็นผู้ดำเนินรายการ มีประเด็นหารือเพียงแค่ 2 หัวข้อเท่านั้น คือเรื่องของกฎหมายและทางออกด้านความมั่นคงทางพลังงาน ให้เวลาฝ่ายละชั่วโมงครึ่งในการตอบคำถาม และถ่ายทอดสดผ่านช่อง 11 ตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา ในช่วงแรกนะคะนายคุรุจิตชี้แจงว่าในสัมปทานรอบที่ 20 พบก๊าซธรรมชาติเพียง 50,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อปี แต่ปัจจุบันทั้งประเทศนั้นต้องการก๊าซธรรมชาติ 1.8 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต แต่หาได้เพียง 1.3 ล้านลูกบาศก์ฟุตเท่านั้น ซึ่งถือว่าเข้าจุดวิกฤต และหลายประเทศทั่วโลกก็ใช้พลังงาน80%ที่มาจากก๊าซธรรมชาติ ที่ผ่านมานะคะกระทรวงพลังงานได้แก้ไขกฎหมายอย่างต่อเนื่อง และก็รับฟังความเห็นมาโดยตลอด โดยมองว่าการใช้รูปแบบแบ่งปันผลประโยชน์มีมาตรฐานในการจัดการ ส่วนนายบรรยงนะคะย้ำกระทรวงพลังงานรอเวลาไม่ได้ เพราะต้องบริหารความเสี่ยงและหาทางป้องกันผลกระทบด้านความมั่นคงทางพลังงานที่จะเกิดขึ้นด้านฝ่ายเห็นต่างนำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีต้องการให้รัฐบาลแก้กฎหมายให้ชัดเจนก่อน เพราะ 6 เดือนรัฐบาลสามารถออกกฎหมายได้ เพื่อลดช่องว่างของกฎหมายที่เป็นปัญหา เช่นเดียวกับนายธีรชัยนะคะที่มองว่าการออกกฎหมายแบบเร่งด่วนก็เป็นเรื่องที่ทำได้และจำเป็นทำให้สามารถเลือกได้ว่าควรเปิดสัมปทานหรือใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต ตลอดจนต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสู่สาธารณชน ด้านของพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกรัฐบาล
จริงๆ
หารือกับนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะร่วมฟังความคิดเห็นนะคะ ระบุว่านายกขอให้ประชาชนรับฟังความเห็นแบบแยกแยะระหว่างเหตุผลกับอารมณ์
ตกลงเราจะได้ข้อสรุปที่เราจะทำยังไงกันต่อไปก็หวังใจว่าวันนี้เหตุผลและข้อเท็จจริงจะเป็นประเด็นสำคัญมากกว่าอารมณ์และความรู้สึกครับ
ด้านของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมยืนยันความตั้งใจของรัฐบาลในการแก้ปัญหาด้วยการเปิดเวทีเพราะว่าต้องการให้ทุกฝ่ายหาทางออกร่วมกันยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักหากวันนี้ไม่สามารถตกลงกันได้ท่านรองนายกรัฐมนตรีเสนอให้ทำโพลสำรวจ
แล้วก็ ทำทุกอย่างก็ทำไปให้ประชาชนอยู่แล้ว ผมว่าประชาชนก็ทราบ เราก็ตั้งใจทำ นะครับ
เห็นบอกว่าหลังรับฟังแล้วจะมีการ
ความเห็นประชาชนทั่วทั้งประเทศ
ถามความคิดเห็นของประชาชนตรงนี้ท่านพอจะทราบรายละเอียดไหมคะ
ก็ยังก็ต้องดูก่อนนะว่าวันนี้เป็นยังไงต่อไปก็ ถ้ามันตกลงอะไรกันไม่ได้นะครับถ้ามันไม่ชัดเจนนะก็ทำโพลไปเลยหมดเรื่องนะครับ
อ๋อแล้วถ้าฝั่งนี้เขาไม่ยอมรับในโพลล่ะ
เอาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ยอมรับก็ทำก็ไม่ยอมรับ
ก็คือยืนยันว่าเราจะเอาโพลตัวตัดสินใช่ไหมคะ
ก็ไม่แน่ก็ยังไม่รู้ก็ทำโพลดูก่อนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องถือผลประโยชน์ของประชาชนกับประเทศชาติเป็นหลักกันนะครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยมีรายงานว่านายกได้ติดตามการถ่ายทอดสดในเวทีรับฟังความเห็นอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเวทีที่รัฐบาลนี้นะคะ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดเดิมจะสิ้นสุดในเวลา 14 นาฬิกาค่ะ คุณพิภูคุณอรการคะ
ขอบคุณ